สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง First LAZY นะคะ ก็วันนี้นะคะทุกคนเรามาอยู่กันในช่วงรีวิวอะไรดีนะ ซึ่งสิ่งที่เราจะมารีวิวกันในวันนี้นะคะ ทุกคนก็คือนี่ค่ะเป็นแป้งและรองพื้นออกใหม่จากแบรนด์รันนะคะทุกคน ซึ่งตัวรองพื้นเนี่ยเขาจะมีชื่อรุ่นว่า Ran Ultra Stay Flawless Foundation by ป้อมวินิจนะคะ ส่วนตัวแป้งนะคะเขาจะมีชื่อรุ่นว่า Ran Loose Powder by ป้อมวินิจนะคะ ก็คือเขาจะเป็นคอลเลกชันที่ทำร่วมกับพี่ป้อมวินิจนะคะ ทุกคนแล้วก็พี่ป้อมวินิจก็ถือเป็นช่างแต่งหน้าแนวหน้าของเมืองไทยเลย ก็รู้สึกตื่นเต้นนะคะ ทุกคนอยากจะรู้เหมือนกันว่ามันจะดีแค่ไหนนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาอ่านในเรื่องของคำเคลมรองพื้นกันก่อนนะคะสำหรับคำเคลมนะคะ ทุกคนเขาบอกว่าเขาเป็นรองพื้นเนื้อเบาสบายแต่ปกปิดทุกริ้วรอยนะคะ ให้ผิวเรียบเนียนได้อย่างสมบูรณ์แบบนะคะ แล้วก็ติดทนยาวนานเพิ่มความมั่นใจในระหว่างวัน คุมมันกันน้ำกันเหงื่อแล้วก็กันรังสี UV ด้วย SPF 20 PA 2บวกนะคะทุกคนแล้วก็ยังมาพร้อมการบำรุงจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ ก็คือจะมีสารสกัดจากสาเกนะคะ แล้วก็จะมี Daylily Extract ช่วยปรับสีผิวให้ดูกระจ่างใสนะคะ และเขาก็ยังมีส่วนผสมจากทองคำบริสุทธิ์ 24K นะคะ และ Diamond Powder ช่วยให้ความหรูหราเปล่งประกายและมีมิติอย่างเป็นธรรมชาตินะคะทุกคน โอเคคำเคลมเขาก็มีประมาณนี้เลยนะ แค่คำเคลมก็ว้าวแล้วนะ เอาจริงๆ ซึ่งรองพื้นตัวนี้นะคะ เขาจะมาด้วยกัน 3 เฉดสีนะคะ ก็คือ 01 Ivory เหมาะกับคนผิวขาวนะคะ 02 Beige เหมาะกับคนผิวปานกลาง ซึ่งวันนี้เราจะมาใช้เบอร์ 02 กันนะคะ แล้วก็ 03 Honey เหมาะกับคนผิว 2 สีนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ เขาจะมาในปริมาณ 15 ml ในราคาโปรโมชั่นตอนนี้ก็คือ 790 บาทนะคะ จากราคาปกติ 1,290 บาทนะ ส่วนตัวคิดว่าราคาแอบแรงนะคะทุกคน แต่ก็เราจะมาดูกันว่าเขาจะทำออกมาได้ดีแค่ไหนนะคะ แล้วก็จะคุ้มค่ากับราคาไหมนะคะ นี่จะเป็นตัวกล่องแพ็กเกจของเขานะคะทุกคน เขาก็จะเขียน Ran X ป้อมวินิจนะคะ ตรงนี้ก็จะมีชื่อรุ่นนะคะ จะเป็นกล่องแบบสีชมพูนูดๆนะคะ แล้วก็ด้านบนเขาจะมีเบอร์กับชื่อเบอร์บอกนะคะ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆนะคะ นี่จะเป็นตัวขวดรองพื้นของเขานะคะ ทุกคนเขาก็จะมีโลโก้เขียนว่ารันนะคะ ด้านล่างจะเขียนว่า Ran Foundation นะคะ แล้วก็จะมีปริมาณบอก ตัวขวดของเขาจะเป็นขวดสีชมพูนูดๆนะคะ แล้วก็ขวดเป็นแก้วนะคะ ด้านหลังก็จะมีภาษาญี่ปุ่นนะคะทุกคน คือส่วนตัวเราชอบทั้งแพ็กเกจกล่องแล้วก็แพ็กเกจขวดเลยนะคะ คือจะออกแบบเรียบหรูมินิมอลมีความแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะคะ ทุกคน แล้วก็คือสีที่เขาใช้อ่ะ มันมีความสวย มีความดูน่าสนใจดีนะคะ ด้านในเขาก็จะเป็นหัวปั๊มแบบนี้นะคะ ทุกคน นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเบอร์ 02 สีเบจนะคะ ก็จะเป็นสีแบบอมเหลืองๆนะคะทุกคนแล้วก็คือเนื้อเกลี่ยง่ายมากซูมเข้ามาให้ดูกันใกล้ๆนะคะเดี๋ยวเราจะลงกันครึ่งหน้าก่อนนะคะเราจะใช้ฟองน้ำลงนะคะทุกคนตามปกตินะโอเคเดี๋ยวขอไปเกลี่ยครึ่งหน้าแล้วมาเปรียบเทียบให้ทุกคนดูนะคะนี่ค่ะทุกคนคือจะบอกว่าชอบมากคือ I love ฉันรักเขาเลยนะคะ <laughs> คือเขาว่ามีความเป็นธรรมชาติมากๆทุกคนคือที่เขาบอกว่าเขาเป็นรองพื้นเนื้อบางเบาแล้วก็มากับการปกปิดอ่ะคือเขาสามารถปกปิดได้จริงๆคือส่วนใหญ่อ่ะเราจะเห็นว่ารองพื้นที่มาพร้อมการปกปิดเนี่ยจะมีเนื้อที่ค่อนข้างหนานะคะแต่ว่าคืออันเนี้ยเนื้อบางเบาสบายหน้าแล้วก็มีความเป็นธรรมชาติมากๆเลยค่ะทุกคนมันดูแบบเป็นผิวของเราจริงๆอ่ะเนี่ยให้ทุกคนสังเกตใต้ตาเป็นหลักก็ได้เนี่ยทุกคนเห็นปะคือเขาสามารถปกปิดใต้ตาคล้ำได้ดีมากแล้วก็คือผิวสวยนะคะมีความแบบเล่นแสงนะคะแล้วก็คืออันเนี้ยเราทาไปแค่บางๆนะคะยังไม่ได้บิวเพิ่มอะไรนะคะทุกคนเขาก็สามารถปกปิดรอยฝ้าของเราได้นะคะแล้วก็รูขุมขนหน้าแก้มคือมันเนียนมากทุกคนมันเนียนเบลอไปกับผิวเลยส่วนตัวคือชอบมากโอเคเดี๋ยวเราขอไปลงให้ทั่วหน้าแล้วก็ไปบิวเพิ่มอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะคะนี่นะคะตอนนี้เราก็ไปทามาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะคืองานผิวเขาสวยมากทุกคนนี่นะ นี่ เราอะไม่ได้บิวอะไรเพิ่มมากนะคะบิวไปแค่ใต้ตาแล้วก็มีการแบบทดลองบิวดูเพื่อที่จะมาบอกทุกคนว่าการที่บิวเพิ่มไปเนี่ยมันจะมีความดูหนาไหมหรือว่าเขาสามารถปกปิดได้ในระดับไหนนะคะก็คือเราบิวฝ้าไปที่แบบเป็นรอยฝ้าที่เห็นชัดๆนะคะก็คือเขาไม่มีความที่ดูหนาขึ้นนะคะด้วยความที่เนื้อเขาอ่ะมันค่อนข้างบางเบามากๆแล้วก็เขาสามารถปกปิดได้ดีเลยคือแบบดีมากทุกคนคือชอบมากแล้วก็คือเนื้อเกลี่ยง่ายมากๆนะคะก็คือผิวเนียนมากๆโอเคต่อไปเดี๋ยวเราจะมาลงแป้งกันเลยค่ะนี่จะเป็นกล่องแพ็กเกจตัวแป้งของเขานะคะทุกคนก็จะเขียนลั่น X ป้อมวินิจนะคะแล้วก็ด้านข้างเขาก็จะมีรายละเอียดต่างๆบอกนะคะด้านหลังก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆบอกเหมือนกันนี่จะเป็นตัวตลับแป้งค่ะก็จะเป็นสีชมพูนูดนะคะเขียนว่ารันตัวตลับก็จะเป็นใสๆนะคะทุกคนสำหรับคำเคลมนะคะทุกคนเขาบอกว่าเขาเป็นแป้งฝุ่นโปร่งแสงเนื้อไยไหมนะคะให้เนื้อสัมผัสบางเบาเกลี่ยง่ายไม่ทำให้รองพื้นเปลี่ยนสีนะคะเข้าได้กับทุกสภาพสีผิวแล้วก็สามารถควบคุมความมันบนใบหน้าได้โดยไม่ทำร้ายผิวนะคะแล้วเขาก็ยังมาพร้อมกับคุณสมบัติ photoluminescence นะคะช่วยให้ผิวเปล่งปลั่งกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาตินะคะทุกคนแล้วก็ยังมีส่วนผสมต่างๆอีกนะคะก็คือเป็นแป้งฝุ่นที่มาพร้อมกับการบำรุงหน้านะคะทุกคนเปิดมาด้านในก็จะเจอพับนะคะทุกคนตัวพับของเขาจะเป็นพับผ้าขนกำมะหยี่นะคะแล้วก็ด้านในนี้จะเป็นแบบเป็นรูตะแกรงกรองแป้งนะคะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราจะมาลงกันเลยนะคะ นี่จะเป็นเนื้อแป้งของเขานะคะทุกคนเนื้อแป้งเขาจะมีความแบบนุ่มๆลื่นๆแล้วก็คือเนื้อละเอียดมากนะคะทุกคนนี่นะ ทาแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะก็คือพอใช้คู่กันก็จะได้ผิวที่แบบเรียบเนียนสวยๆแบบนี้เลยนะคะส่วนตัวชอบ finish ผิวมากๆนะคะผิวเนียนสวยมากแล้วก็คือสัมผัสจะเป็นสัมผัสแบบ matte matte นุ่มๆลื่นๆนะคะทุกคนแล้วก็คือเนื้อของเขาอ่ะมีความบางเบามีความทาง่ายเกลี่ยง่ายจริงๆนะก็แป้งตัวนี้นะคะทุกคนเขาจะมาในปริมาณ15กรัมนะคะซึ่งตัวนี้จะเป็นตลับไซส์ใหญ่นะคะเขาจะมีเป็นตลับไซส์เล็กด้วยนะคะก็ตัวนี้จะอยู่ที่ราคาโปรโมชั่นตอนนี้590บาทนะคะจากราคาเต็ม 1,290 บาทนะคะทุกคนโอเคก็เดี๋ยวเราจะขอไปแต่งหน้าอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนะคะทุกคนไปแต่งหน้ามาเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนคือตอนนี้ finish ผิวก็เนียนสวยมากๆนะคะนี่นะคือเขาจะมีความเล่นแสงนะคะทุกคนสวยมากคือชอบมากนะคะแล้วก็ตอนนี้ยังไม่มีความมันอะไรใดๆนะคะไม่มีเป็นคราบไม่มีตกล่องอะไรนะคะโอเคก็เดี๋ยวเราจะมาทดสอบเรื่องความคุมมันกันน้ำกันเหงื่อกันนะคะทุกคนก็เราจะทดสอบกันสัก 3-4 ชั่วโมงนะคะทุกคนคือเราเป็นคนผิวผสมนะคะช่วง T-zone จะมันมากๆแล้วก็คือเหงื่อจะออกเยอะมากๆนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าเขาจะยังสวยฉ่ำแบบนี้อยู่หรือเปล่านะโอเคก็เดี๋ยวกลับมาเจอกันอีกทีนะคะกลับมาเจอกันนะคะหลังจากที่ผ่านไป3ชั่วโมงเกือบจะ4ชั่วโมงแล้วนะคะคือตอนนี้หน้ายังเรียบเนียนดีอยู่มากๆคือมันก็มีเหงื่อออกนะคะทุกคนตามจมูกอะไรอย่างเงี้ยแต่คือมันไม่ได้มีความมันเท่าปกติอะรู้สึกว่าเขาก็ควบคุมความมันได้ดีนะคะทุกคนเนี่ยคือจะเห็นแบบน้อยมากๆเนี่ยจะเป็นช่วงจมูกนะคะที่จะมีความมันๆนิดนึงเนี่ยเห็นปะ ก็ช่วงใต้จมูกแบบนิดนึงนะคะช่วงคางอะไรก็ไม่มันนะที่จมูกก็ไม่มันนะคะแล้วก็คือความมันของเขาอะทุกคนมันไม่ได้แบบเป็นความมันที่เห็นชัดเจนขนาดนั้นคือมันไม่ได้แบบมันแบบเยิ้มๆอะสีไม่มี drop นะคะทุกคนแต่งหน้ามายังไงตอนนี้ก็ยังอยู่อย่างนั้นนะไม่ drop ลงแล้วก็ไม่มีตกรูขุมขนหรือว่าไม่มีหลุดอะไรนะเนี่ยเราซับเหงื่อไปก็ไม่มีหลุดนะคะโอเคเดี๋ยวต่อไปเราจะมาทดสอบอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของการกันน้ำนะคะโดยใช้นี่นะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะฉีดสเปรย์ไปที่หน้านะคะเป็นน้ำเปล่านะคะฉีดไปที่หน้าแล้วก็จะมาซับดูว่าเขาจะหลุดไหมนะคะโอเคเดี๋ยวเราจะมาฉีดกันเลยนะคะทุกคนจะฉีดเป็นแก้มฝั่งนี้แล้วกันนะคะ ประมาณนี้นะคะทุกคนในกล้องแบบเห็นไหมอะ นี่เราก็ซับไปนะคะ อุ้ยทุกคนเขาไม่หลุดเลยอะ นี่คือน้ำนะคะแบบไม่มีคราบรองพื้นหรืออะไรเลยนะ นี่นะคะเอาใหม่อีกรอบ <laughs> นี่นะคะเดี๋ยวใช้แผ่นใหม่นะ ไม่มีเลยค่ะทุกคนโอ๊ยประเด็นก็เข้าตานะเอาดีๆอุ้ยทุกคน <laughs> ไม่มีเลยเฮ้ยเขากันน้ำจริงอะทุกคนมันไม่มีหลุดเลยเดี๋ยวขอซับเพิ่มนะคะ ไม่หลุดเลยค่ะทุกคน เนี่ย นี่นะคะทุกคนที่เราซับกันไปเมื่อกี้ก็คือไม่มีหลุดไม่มีติดอะไรออกมาเลยนะคะนี่นะโอเคก็เดี๋ยวเราไปสรุปคำเคลมกันเลยค่ะเดี๋ยวเราจะมาสรุปในส่วนของคำเคลมรองพื้นกันก่อนนะคะทุกคนเขาบอกว่าเนื้อบางเบาแต่ปกปิดทุกริ้วรอยนะคะอันนี้คือจริงแล้วก็คือชอบมากคือชอบที่เขาทำเนื้อออกมาได้บางเบานะคะทุกคนแล้วก็ยังสามารถปกปิดได้ดีนะคะคือรู้สึกว่าเหมาะกับยุคสมัยนี้มากๆนะคะทุกคนที่กำลังฮิตเรื่องการแต่งหน้าโชว์ผิวแต่งหน้าเบาๆเน้นความบางเบาอะไรเงี้ยคือเขาสามารถตอบโจทย์ได้ดีเลยนะคะแล้วก็ให้ผิวที่เรียบเนียนนะคะอันนี้ก็คือจริงนะทุกคนก็น่าจะเห็นกันแล้วนะคะว่าได้ผิวที่เรียบเนียนสวยมากๆเลยแล้วก็ติดทนนานคุมมันกันน้ำกันเหงื่อนะคะคือในเรื่องติดทนนานเนี่ยเราก็สรุปได้แค่ที่เราทดสอบมาก็คือ 3-4 ชั่วโมงนะคะยังติดทนดีอยู่แล้วก็ไม่มีสี drop ไม่มีหลุดไม่มีตกรูขุมขนค่ะทุกคนคุมมันก็รู้สึกว่าคุมมันได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะคะเพราะว่าหน้าแบบมันไม่ได้ดูมันเท่าปกติอะแล้วก็กันน้ำกันเหงื่อนะคะก็จากที่ทุกคนเห็นไปเมื่อกี้นะคือพอเราฉีดแล้วเราซับอะเราตกใจจริงๆทุกคนคือในใจเราคิดว่าเขาก็อาจจะมีหลุดบ้างแหละแต่คือซับออกมาแล้วมันไม่หลุดคือเราก็ซับเหมือนตอนที่แบบเราซับเหงื่อซับหน้าอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ได้ไปปาดหรือว่าไม่ได้ไปถูเขานะคะแล้วก็ช่วยปรับสีผิวให้ดูกระจ่างใสเปล่งประกายและดูเป็นธรรมชาตินะคะอันนี้ก็คืออย่างที่บอกนะคะว่าจริงคือชอบมากมีความเป็นธรรมชาติมีความกระจ่างใสที่แบบมันดูเป็นผิวเราไม่โบ๊ะไม่โป๊ะไม่ลอยนะคะทุกคนI love แบบฉันรักเขา <laughs> จริงๆทุกคนคือชอบมากนะคะแล้วก็รองพื้นตัวนี้นะคะทุกคนเขาได้ทั้งเป็น everyday look แล้วก็ได้ทั้งออกงานเลยนะคะทุกคนต่อไปนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาสรุปคำเคลมของตัวแป้งเขานะคะก็เขาบอกว่าตัวแป้งเขาเนี่ยจะมีสัมผัสบางเบาแล้วก็เกลี่ยง่ายนะคะก็คือจริงนะคะทุกคนคือเนื้อแป้งของเขาเนี่ยจะบางเบามากๆเลยแล้วก็เนื้อละเอียดมากๆนะคะมีความเกลี่ยง่ายจะเป็นความแบบลื่นๆนุ่มๆนะคะทุกคนไม่ทำให้รองพื้นเปลี่ยนสีก็คือจริงนะคะทุกคนหลังจากที่เราแบบลงรองพื้นไปแล้วเราลงแป้งไปอะไรเงี้ยมันก็แบบไม่ได้มีความเปลี่ยนสีอะไรใดๆนะคะแล้วก็เข้ากับทุกสีผิว ก็คือทาแล้วก็กลืนไปกับผิวได้ดีนะคะ ผิวสวยมากๆ ช่วยควบคุมความมันบนใบหน้านะคะ ก็คือจริงนะ ก็คือเราก็ใช้ควบคู่กันไปนะคะ ก็คือควบคุมความมันได้ดีเลย แล้วก็ช่วยให้ผิวแลดูเปล่งปลั่งกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ ก็คือจริง คือมีความเป็นธรรมชาติ มีความเปล่งปลั่ง แล้วคือแป้งเขามีความแบบเรียบเนียนมากๆนะคะทุกคน โอเคก่อนที่จะจบคลิปกันนะคะ เดี๋ยวเราจะขอพูดในเรื่องของราคาแล้วก็ความคุ้มค่าของเขาก่อนนะคะทุกคน คือหลายๆคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยราคามันแรงไปไหม มันเกินไปไหมอะไรเงี้ย เราก็คิดนะคะทุกคน เราก็คิดว่าเฮ้ยราคาเขาแอบแรงนะ เอาดีๆ แต่คือพอได้ใช้นะคะทุกคน เรารู้สึกว่าคุณภาพของเขานะคะ คุ้มค่ากับราคามากๆ เรารู้สึกชอบมาก แล้วก็รู้สึกปลื้มใจมากๆนะคะทุกคนที่แบรนด์ไทยทำแบบได้ดีขนาดนี้นะคะ ใครสนใจก็ลองไปเลือกดูกันได้นะคะทุกคนก็สามารถหาซื้อได้ทั่วไปนะคะ ตาม Watsons EVEANDBOY Beautrium หรือว่าช่องทางออนไลน์อะไรต่างๆของเขานะคะ โอเค ใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ใครที่อยากให้เราทำคลิปอะไร รีวิวอะไร แต่งหน้าลุคไหนก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ คลิปนี้ก็ไปแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ